ขอต้อนรับสู่รายการ Mind Your Business นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณไอซ์นะครับ รัตตา อนันต์ภาดานะครับ สวัสดีครับไอซ์
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สยาม
ไอซ์นี่เป็นนักวาดภาพประกอบนะครับ
อืม
แล้วก็วาดโปสเตอร์หนังเนาะเป็นลักษณะ fan art ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
คือเห็นงานไอซ์นี่ทุกคนจะต้องแบบ โอ้ว้าวเนาะต้องตื่นเต้น
<laughs>
เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะไอซ์กับผมนี่รู้จักกันกี่ปีแล้ววะไอซ์ น่าจะ 10 กว่าปีนะ
ก็ ตั้งแต่ไอ จบมหาลัยเอ้ยยังไม่ได้จบเลยด้วยซ้ำตอนปีสามอะพี่
ไอซ์ไปฝึกงานที่บริษัทนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับเดี๋ยวขอให้ไอซ์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อืม ค่ะไอซ์รัตตาอนันต์ภาดาค่ะเป็นนักวาดภาพประกอบทำงาน ในสายนี้ก็ไม่อยากจะนับแล้ว <laughs> ขี้เกียจเดี๋ยวจะคนจะรู้ว่าแก่
ไม่แก่เท่าไหร่หรอก พี่สิแก่จริง แล้วไอซ์เป็นไงบ้างตอนเด็กๆเนี่ยช่วยเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กหน่อยสิว่ามันเริ่มต้นยังไงไอการชอบตอนเด็กๆชอบวาดรูปไหมหรือสนใจอะไร
คือตอนเด็กอะไอซ์เป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโตมากับทอมแอนเจอรี่อะค่ะพี่สยามแม่ชอบเปิดวิดีโอให้เราดูอะตอนเด็กๆแล้วก็แบบดูการ์ตูนพอดูเสร็จปุ๊บแล้วก็อยากลองวาดตามอะวาดก็หน้าวาดหน้าเจอรี่จำได้เลยว่าวาดหน้าเจอรี่แบบตามกำแพงผนังบ้านเต็มไปหมดเลยทั้งบ้านค่ะพี่ก็คือด้วยความที่แบบ ซึมซับความที่ชอบการ์ตูนชอบแอนิเมชันอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะคือเหมือนมันตามมาเรื่อยๆอะจากทอมแอนเจอรี่ก็เป็นโดราเอมอนเป็น จนประถมเราตอนนั้นมันช่วงนั้นอะมันเริ่มมีพวกแบบ คอมพิวเตอร์มีเครื่องเกมพวกแบบเซกาเพลย์สเตชันแต่เราอะจะคุ้นเคยกับคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะว่าช่วงนั้นคือที่บ้านอะทำพวกธุรกิจบัตรเราก็จะได้คลุกคลีกับคอมพิวเตอร์โปรแกรมแรกที่เราจับเลยคือ Paint โปรแกรม Paint <laughs> โง่ๆอะพี่ พิกเซล แล้วก็มีโปรแกรม Photoshop สมัยนั้น Photoshop จำได้เลยว่าไอคอนมันเป็นรูปตาพี่ เออ แล้วก็ตอนนั้นนะก็เริ่มหัดใช้โปรแกรมบนนั้นประมาณช่วงมัธยม มัธยม ต้นแบบปลายๆอะค่ะประมาณม.4 ม.5อะไรเงี้ย เออแล้วเราก็รู้สึกว่า ก็สนุกดีนะ ประจวบกับว่า ด้วยความที่ช่วงนั้นอะมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะมันก็เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเริ่มไปท่องอินเทอร์เน็ตแล้วก็เริ่มเห็นเหมือนมันเริ่มเปิดโลกมาค่ะพี่เริ่มเห็นงานของ คนญี่ปุ่นงานของฝรั่งเขาวาดรูปแบบสวยๆเต็มไปหมดเลยอะคือตอนนั้นเราไม่ได้จับหนังสือเลยพี่สยาม สิ่งเดียวที่เราจะสามารถแบบรู้สึกเปิดหูเปิดตาก็คืออินเทอร์เน็ต เราก็จะลิงก์กดเข้าไปดูงานคนนี้สวยว่าเก็บเก็บ save เก็บ save เก็บมาแบบ save เก็บแบบเยอะมากแล้วก็เอามาดูเป็น reference ว่าเราอยาก วาดตามคนนี้เราอยากเป็นแบบนี้ เราอยากเฮ้ยถ้าเราจะวาดรูป เก่งขนาดนี้เราต้องทำอะไรได้บ้างคือเราต้อง ไปอาชีพไหน ตอนนั้นเราก็ เริ่มหาแล้วก็ศึกษาดูอะค่ะ มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งชื่อเจสัน เขาเป็นแบบนักวาดภาพประกอบอังกฤษแล้วเขาบอกว่าตัวเองอะเป็น illustrator เหมือนใน info เขาอะเราก็เลยเริ่มรู้จักว่าอ๋อในโลกนี้มันมีอาชีพแบบนี้ด้วยแล้วเราก็เริ่มศึกษาเริ่มไปถามแบบพี่ตรงพี่ติวตอนนั้นก็เริ่มอยู่ม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็เริ่มถามอาจารย์แนะแนวเริ่มแบบว่าเราอยากทำแบบเนี้ยเราควรไปในสายไหนดีเขาก็เลยแนะนำว่าลองไปนิเทศศิลป์ดู ก็เลยเหมือนเป็นจุดที่ว่าทำให้เราอะได้เรียนในสาย graphic design แต่ว่าไอการที่เราเข้าไปอะเราก็แบบคือก็รู้อยู่ว่าการ graphic design ที่เราเรียนอะมันไม่ใช่แค่เรียนกราฟิกอย่างเดียวมันก็เรียนหลายๆอย่างรวมๆกันรวบๆกันอย่างเช่นพวกการออกแบบ typography วิธีคิดแบบโฆษณา advertising เรียนถ่ายรูป เรียนคือมันเรียนครอบจักรวาลมาก มันก็เลยทำให้เรารู้ว่า คือเราอะทำได้ทุกอย่างแต่มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราชอบที่สุดจริงๆอะ มันก็คือยังเป็นการวาดรูปเป็นการวาดรูปอยู่ดีเกี่ยวกับภาพประกอบอยู่ดีแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีวิชาภาพประกอบโดยตรงค่ะพี่สยามในมหาลัยที่ไอเรียนอ่ะมันมีแค่แบบ graphic design ก็คือเราก็ออกแบบรูปภาพแบบ graphic design ด้วยการตัดทอนอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแต่มันก็โอเคคือมันทำให้เรารู้จักว่าเราจะต้องประยุกต์ยังไงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราอยากทำตอนนั้นมันไม่มีรูปไม่มีวิชาภาพประกอบแต่ว่ามันจะมีพวกวิชาแบบคอมพิวเตอร์แฟลชอะไรเงี้ยคือตอน thesis คือไอจำได้ว่าไออยากทำภาพประกอบที่มันขยับได้ก็เลยทำงานแบบตอน thesis ก็คือทำของ WWF เกี่ยวกับเรื่องแบบสัตว์ เกี่ยวกับเรื่อง
มูลนิธิ
การมูลนิธิใช่ค่ะแล้วก็ทำเป็นคล้ายๆเป็นโฆษณาแอนิเมชันประมาณน่าจะประมาณ3 นาทีไม่แน่ใจจำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นภาพประกอบที่ขยับได้หมดเลยซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ไอซ์จะทำอันเนี้ยคือตอนแรกที่ไอซ์ไปฝึกงานกับพี่สยามใช่ไหมคะ <laughs> คือตอนนั้นจริงๆไอซ์ก็ไม่ได้แบบมีความคือแทบจะลืมคำว่าภาพประกอบไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะตอนนั้นง่วนกับการทำงานแบบพวกของที่มหาลัยมากกว่าไม่ค่อยได้วาดรูปเท่าไหร่ แต่ว่าพอไปฝึกงานตอนนั้นพี่สยามเหมือนที่ Color Party อะนะคือให้โจทย์เราว่าให้เราแบบลองวาดภาพประกอบดูไหม เนี่ยเห็นว่าเราชอบวาดรูปก็เลยเหมือนพี่สยามก็ให้โจทย์ไอซ์ใช่ไหมคะไอซ์ก็รู้คือไม่ได้วาดนานแล้วอะตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้วาดเรานานแล้วอะมันยังจะวาดได้อีกเหรอ <laughs> เพราะทำแต่งานเรียนอะแต่ไอซ์ก็จำได้ว่าพี่สยามก็บอกเฮ้ยน้องทำได้ <laughs> พี่เชื่อว่าน้องอะทำได้ พอพี่พูดไอ้ก็อ่ะลองดูก็ได้ตอนนั้นก็เลยคือลองงัด skill ที่เราเคยมีอยู่อะเอาออกมาใช้แล้วก็เริ่มลองวาดดูจากความเข้าใจของเราอะนะว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันจะถูกต้องไหมพอเราทำเสร็จไปตอนนั้นก็รู้สึกปลื้มปิ่มมากเพราะว่า <laughs> พี่ที่ออฟฟิศบอกโอ๊ยมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีอะ มันเหมือนแบบคือเราเด็กฝึกงานนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ที่ออฟฟิศชอบเราก็ดีใจแล้วอะ เราไม่ได้แบบสนใจถึงผลลัพธ์เลยด้วยซ้ำว่าสมมุติมันเอาไปไว้อยู่ใช้งานจริงอะมันจะดีไหมเราแค่รู้สึกตอนนั้นมันคือเป็นเด็กอะเรารู้สึกว่าแค่คนชมเราเราก็แบบก็ดีใจมากแล้ว
ตอนนั้นมันเป็นภาพปกวารสารอะไรสักอย่างหนึ่งอะให้ลูกค้าเออ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่จำได้ว่าภาพที่ไอซ์วาดอ่ะมันมีบุคลิกมีสไตล์ที่แบบว่าเด่นเออเพราะว่าปกติเวลาเราเห็นน้องฝึกงานเนาะเวลาทำให้ทำภาพประกอบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้มี skill หรือแบบดูอะไรเยอะๆหรือมีความเข้าใจในเรื่องของแบบสไตล์อะไรเงี้ยมันก็จะมีความขาดขาดเกินเกินนึกออกไหมฮะหรือเหมือนกับเวลาเราเข้าไป Google Image หรือดู Illustrator ที่มันภาพที่มันเห็นเยอะๆอะมันก็จะเป็นภาพที่อาจจะมีสัดส่วนหรือมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ค่อยลงตัวนักอะแต่ไอซ์เนี่ยเหมือนแบบ เข้าใจว่าคงเขียนมาเยอะมากๆอะแล้วแบบรูปแบบสไตล์ หน้ากับตัว ตัวการ์ตูนอะไรต่างๆมันดูแบบ มันดูลงตัวไปหมดเลยมันดูสอดคล้องแบบมันเหมือนกับมันมีสไตล์เฉพาะตัวแบบพี่ก็เลยรู้สึกโอ้ไอซ์มันมี
ขอบคุณมากค่ะพี่
ว่า แบบจำได้เลยว่างานนั้นอะพี่ชมไอซ์มากๆแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแบบแล้วก็ชมกับคนน้องๆในทีมคนอื่นด้วยว่าไอซ์มันแบบมันเป็นคนแบบมีสไตล์อะไรเงี้ยทำงานก็ตื่นเต้นแหละเพราะตอนก่อนหน้านั้นสมมติให้ทำ layout หรือทำอะไรอย่างเงี้ยมั้งพี่รู้สึกว่าไอซ์ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าพอวันที่วาดรูปออกมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบโหอันนี้แบบว่าเจอจรัสสุดๆมันเห็นแววแบบว่าชัดมากๆอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ <laughs> คือไอ้แบบมันเป็นจุดเริ่มอะที่ทำให้รู้สึกว่า เราควรจะต้องกลับมาวาดรูปเอาจริงเอาจังกับมันเหมือนเดิมนะจากแบบงานกราฟิกอะไรอะไรที่เราแบบทำที่มหาลัยแบบเนี้ยตอนสมัยไอ้มหาลัยอะคือไอ้ก็ส่งงานประกวดของไอ้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานกราฟิกซะมากกว่าซึ่งตอนทำอะเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอยากทำอะไรขนาดนั้นคือเราทำก็อาจจะเพราะว่าอาจารย์บอกลองทำดูสิทำแล้วมันก็ออกมาโอเคอ่ะก็ดี แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบอยากทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จนกระทั่งอย่างที่บอกว่าพอไปฝึกงานอ่ะมันทำให้เราไอ้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังชอบการวาดรูปเหมือนเดิมตั้งแต่เด็กยังชอบสิ่งนั้นอยู่พอเป็น thesis อะไอถึงเริ่มได้ลองทำแอนิเมชันแอนิเมชันคือสิ่งที่ไออยากทำ มาตั้งนานแล้วแต่ว่าต้องเอาภาพประกอบของตัวเองมาทำแอนิเมชันมันก็จะท้าทายเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง แต่พอไอทำเสร็จทำ thesis เสร็จอะค่ะพี่ มันก็ทำให้เรียนรู้อีกว่าจริงๆไอไม่ได้ชอบแอนิเมชันเลย
<laughs> งานมันหนักด้วยเนาะใช่ไหม
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมากค่ะพี่มันแบบคือเรารู้อะว่าเราทำได้แหละภาพขยับแอนิเมชันรู้ว่าควรต้องทำยังไงแต่ว่าตอนทำมัน ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น <laughs> เหนื่อย
ในขณะที่ภาพประกอบหรืองาน fan art ที่ไอซ์วาดอ่ะ มันก็ถึกมากนะแต่อันนั้นก็คือไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นใช่ไหมก็
ค่ะ <laughs>
enjoy ในการใส่เข้าไป
ใช่ใช่คือเรารู้สึกเหนื่อยที่จะใส่องค์ประกอบเยอะๆๆๆลงไปในภาพมากกว่าการ animate อะค่ะพี่
อืม
อืมอะไรอย่างนั้นมากกว่า
คือถ้าพูดถึงเรื่องของความงานหนักงานไม่หนักอ่ะพี่ว่ามันน่าจะพอๆกันแหละเท่าที่พี่เข้าใจนะแต่อันหนึงไออาจจะรู้สึกสนุกในการใส่เข้าไปในการวาดใช่ไหมถ้าเทียบกับการที่จะต้องไปนั่งเหนื่อยทำให้มันขยับไปแบบที่นั้นก็รู้สึกว่าเออไม่ค่อยคุ้มเหนื่อย
ใช่
หรือเปล่า
ใช่ คือมันเหมือนมันสนุก คนละอย่างแต่ไอ้แค่ไม่ enjoy กับการ
อืม
ทำภาพขยับแค่นั้นเองค่ะพี่ อืม
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนเด็กๆเรียนเก่งไหม
เป็นเด็กที่เรียนกลางๆอะเกรด2มีเกรด3บ้างบางเทอมบางปีคือไอเป็นเด็กโดยรวมเป็นเด็กไม่ได้เรียนเก่งพี่ตอนที่ไอเอ็นเนี่ย สมัยรุ่นไอมันเป็น entrance แล้วจำได้ว่าตัวเองอะคะแนนแบบแย่มากไม่ผ่านเกณฑ์แต่ว่าถ้าเป็นแบบคะแนนสามความถนัดแบบนิเทศศิลป์อะไรเงี้ยคือจะได้คะแนนแบบสูงมากแบบ70-80อย่างนี้เลยอะค่ะพี่
อืม
ตอนนั้นก็แอบเศร้าอะว่าทำไมตัวเองทำไม่ได้วะทำไมแบบวิชาสามัญก็ไม่ได้ดีแบบคะแนนก็ โดยรวมมันไม่ผ่านอะไรเลยอะพี่สยาม
อืมอืม
แต่ว่าตอนนั้นอะคือก็โอเคไม่เป็นไร เราไป เรียน มันไปเรียนแบบมอเอกชนก็ได้อือฮึ
แล้วตอนเข้าไปเรียนที่รังสิตใช่ไหมฮะ
อืม
เรา ถ้าดูในเชิงของ ผลการเรียนแล้วกันเพราะเมื่อกี้ไอซ์พูดถึงว่าเกรดเกิดอะไรนะพอเข้าไปเรียนมอรังสิตแล้วเนี่ยก็เรียนคณะที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานศิลปะวิชาต่างๆเนาะ
อืม
เป็นคะแนนเป็นไงครับพอเข้ามหาวิทยาลัย
อ๋อพอเข้ามหาวิทยาลัยคือไอได้เกียรตินิยม อันดับหนึ่งเลยค่ะพี่
อืม โอ้
<laughs> คือ คือแบบ คือคะแนนมันดีขึ้นอย่างที่ อย่างที่เราไม่เคยแบบไม่เคยได้มาก่อนอะตอนสมัยมัธยมเราได้แค่แบบเกรด2อย่างเงี้ย2.8ก็คือหรูแหละ เออแต่พอขึ้นมหาลัยอะเราได้แบบ3 3.5 3.6 3.7เออ คือเราแค่รู้สึกว่าอ๋อเราแค่อยู่อาจจะอยู่แค่อยู่ผิดที่หรือว่าอาจจะแค่อยู่ใน สังคมที่แบบมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆอ่ะ
อืม
อืมถ้าเราไปอยู่ในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักจริงๆอ่ะ คือจะให้ตายยังไงคือไอ้ก็จะต้องพยายามทำให้มันดีอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วการศึกษาตอนสมัยแบบประถมมัธยมมัน ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเด็กคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ เกรดมันไม่ได้บอกอะไร
เออคือพี่เห็นด้วยกับไอซ์เนาะแต่พี่อันนี้คือพูดสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆด้วยนะ คือพี่จะพบว่า ระบบการศึกษาเราก็รู้แหละว่ามันมีปัญหาเนาะ แต่นอกจากผลการเรียนที่มันออกมาไม่ดีแล้วบางคนก็ผ่านมาได้อะแต่พี่ว่าสิ่งที่มันเป็นตราบาปในใจของคนอะ มันคล้ายๆกับทำให้เด็กหลายๆคนอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช้ไม่ได้
อ่าใช่ค่ะ
เขาอาจจะแบบ คือทำอะไรก็กูไม่มีวันได้ดีอะนึกออกป่ะเออแล้วมันน่าเศร้าอะเพราะว่าหลายๆครั้งมันเราก็จะเห็นแบบคนที่รู้สึกว่าตัวเองเอาดีเรื่องการเรียนไม่ได้ก็ไปเอาดีด้านอื่นไปเลย <laughs> คือเกเรไปเลยเล่นเกมติดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น่าเสียดายทั้งๆที่แบบอย่างไอซ์เนี่ยไม่รู้ว่าตอนเด็กๆนั้นมีอารมณ์แบบมองว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นไหม
อ๋อคือมันอาจจะโชคดีด้วยล่ะพี่สยามที่บ้านไอ้อะ แม่ไอ้อะเขาไม่ได้กดดันไอ้ขนาดนั้น คือเขารู้แหละว่าไอ้อะเรียนตกเลขทุกเทอม แต่เขาก็เข้าใจว่า อ๋อคือมันไม่ถนัดเลขอะก็คือมันไม่เก่งเลขอะเออแล้วจะไปบังคับให้มันเก่งได้ยังไงคือมันก็พยายามคือไอ้อะเคยพยายามไปเรียนกวดวิชาเกี่ยวกับเลขแล้วแม่เขาก็เป็นคนไปหาอาจารย์มาสอน แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เข้าหัวจริงๆยังไงมันก็ได้เกรดหนึ่งเกรดศูนย์อย่างเงี้ยอาจารย์มาเคี่ยวเข็นเราเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเออเราถึงแบบไม่เข้าใจสูตรเลขสูตรคณิตก็มันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆอ่ะ อืม คูณเลขได้ก็คือดีแล้ว <laughs> หารก็ได้ก็ดีแล้ว
ซึ่งพี่ว่าสมัยปัจจุบันเนี้ยมันดีขึ้นนะที่คนหรือหนังสือจิตวิทยาหรือหนังสือพวกพัฒนาการเด็กหรือหนังสืออะไรต่างๆเนี้ยมันก็เริ่มออกมาความรู้มันก็เริ่มออกมามากขึ้นว่า คนเรามันมีความถนัด หลายๆด้านอ่ะบางคนอาจจะแบบ
ใช่
คล่องเลยเรื่อง ภาษาหรือเรื่องการคำนวณหรือบางคนอาจจะแบบ การเรื่องเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะเล่นกีฬาไม่ได้เพราะว่าแบบเออมัน เขาควบคุมอะไรได้ไม่ได้เหมือนคนที่แบบมีพรสวรรค์ด้านนั้นซึ่งคนที่มีพรสวรรค์ด้านการเล่นกีฬาก็อาจจะเรียนไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยเออ
ใช่ค่ะพี่
น่าจะโชคดีจริงๆที่แม่สนับสนุน
คือดีที่แม่เองแม่ก็เข้าใจไอ้ด้วยแล้วเขาก็แบบไม่พยายามกดดันอะไม่พยายามเอาตัวเราแบบไปเทียบกับเด็กคนอื่นที่แบบคือเขาไม่เปรียบเทียบเราอะ
อืม
เอออันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยที่แบบครอบครัวไอ้มีเป็นอยู่อะเพราะว่าเขาไม่พยายามเอาเราแบบไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นที่เก่งกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าแบบเออเราอะน่าจะเก่งอีกแบบแหละแต่มันยังหาไม่เจอแค่นั้นเองซึ่งไอ้ว่าส่วนใหญ่อะเด็กบางคนที่คือเขาอะมีความสามารถมีพรสวรรค์อย่างอื่นแหละแต่เขาอาจจะแบบโดนที่บ้านพูดจาไม่ดีหรือเปล่าหมายถึงว่าไปกดดันเขามากเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืมอืม
ชีวิตนี้ก็ทำอะไรไม่ดีอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องพยายามแล้วอ่ะ
ก็ต้องไม่ต้องพยายามแล้วก็ไปเลยดีกว่าเออไอ้ว่าส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ครอบครัวด้วย
ก็
ถ้าสมมุติว่าไม่กดดันมากแล้วก็บอกเออลองทำอย่างอื่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยลองให้เด็ก ได้ทำหลายๆอย่างที่ตัวเองอยากทำดู น่าจะแบบดีกว่าน่าจะได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบได้เร็วกว่า ค่ะ
ดีมากเลยครับเพราะว่า อย่าง รายการเรานะหลายๆครั้งโดยเฉพาะประเทศไทยด้วยอะจะชอบคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาเกิดมาเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาเก่งเขามีพรสวรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อใช่สินี่มันพี่ไอซ์นี่มันไม่ใช่เราสมมติอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะคิดกัน
อืม อือฮะ อืม
แต่หารู้ไหมว่าเฮ้ยแต่ละคนก็ต้องผ่านเส้นทางวิบากกันหมดแหละคุณมาเห็นเขาตอนที่เขาอาจจะแบบ ฝึกเคี่ยวกรำทำงานหนักจนมันผ่านตรงนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยโดยที่เขาก่อนหน้านี้คุณไม่รู้เรื่องพี่ก็เลยรู้สึกอยากทำรายการเนี่ยให้เห็นว่า ทุกคนอ่ะ ก็มีเส้นทางของตัวเองแหละครับ บางคนอาจจะวิบากมากวิบากน้อยใช้เวลาสั้นใช้เวลายาวก็ แต่ท้ายสุดแล้วทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็คือเขายังไม่เลิกไง
ใช่ คือแบบมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นว่าแบบคือเราอาจจะเห็นเขาอยู่บนยอดภูเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย คือสำเร็จไปแล้วอะแต่เราไม่รู้หรอกว่าระหว่างทางที่เขากำลังขึ้นไปอะ มันต้องเจอกับอะไรบ้าง เขาเคยผิดหวังมากี่ครั้งแล้ว เคยพลาดมากี่ครั้ง เคยแบบ แม้กระทั่งอาจจะเคยรู้สึกว่าแบบเคยเป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรดีมาก่อนเลยไม่รู้จะทำอะไรในชีวิต ไม่มีเป้าหมาย แต่วันหนึ่งที่แบบ สมมติเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำจริงๆอะ แล้วเราค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ คือเรื่องราวตรงนั้นอะไอคิดว่ามัน ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกัน ไอ้เรื่องตอนที่แบบเราเริ่มปั้น มันมาคือทำยังไงเพื่อให้มัน ไปถึงไอ้ตัวยอดภูเขาได้อะค่ะพี่ เรื่องการเดินทางก็สำคัญเหมือนกันนะ
แล้วของไอซ์เนี่ยพอเรียนจบแล้วเป็นไงครับได้ไปทำงานที่ไหนบ้าง
ก็ตอนที่เรียนจบแล้วคือไอก็ทำงานที่นิตยสาร magazine แห่งหนึ่ง เป็นแบบออนไลน์ค่ะดิจิตอลแล้วไอทำได้แค่หนึ่งปีกว่าแล้วไอก็แบบออกมา เพราะว่าตอนนั้นน่ะช่วงที่ไอทำงานประจำอ่ะคือไอรู้แล้วจากงาน thesis ว่าไออะชอบวาดรูปไม่ได้ชอบแอนิเมชันไอก็เลยแบบเหมือนระหว่างทำงานไอก็วาดไปด้วยคือวาดเล่นนะคะ ทำงานเสร็จก็วาดเล่นวาดเก็บไว้เป็น port แบบเยอะแยะเลยแล้วก็เอา port อันนั้นนะที่ไอลองวาดเล่นนะคือส่งไปตามนิตยสารพวกลิปพวกที่ฉัน คือตอนนั้นน่ะไอมีความคิดที่ว่า เออ เราอยากให้งานเราอ่ะมันไปอยู่ที่ไหนบ้างคือตอนนั้นไม่มีโจทย์เหมือนเราทำ thesis อ่ะเราต้องรู้สึกเราต้องรู้ว่างานเราอ่ะมันเหมาะกับ media แบบไหน เหมาะกับ ไปอยู่ตรงส่วนไหนของสังคมเพื่อที่ให้คนอ่ะเห็นงานเรามากที่สุด พอเรารู้ว่าอ๋อมันควรจะไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะไอ้ก็ส่ง port ไปเลยทุกที่ที่เขาคิดว่าเขาน่าจะรับเรา จนกระทั่งตอนนั้นก็มีลิฟ เขาเป็นที่แรกเลยที่ติดต่อเรามาแล้วตอนนั้นแบบดีใจมากเพราะว่า โอ้โห มีคนเห็น
เขาเก๋มากอ่ะเออ
มันดีมากอ่ะเป็นนิตยสารที่เราแบบอยากวาดให้มานานแล้ว ตั้งแต่มหาลัยอย่างเงี้ย แล้วคือตอนนั้นก็เป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เราแบบได้มีโอกาสได้ทำงานภาพประกอบ
แล้วตอนนั้นเราเขียนสไตล์นี้มาตลอดเลยป่ะครับหรือ
ค่ะ ก็ ไอสไตล์ที่แบบดูแบบออกแฟชั่นหน่อยเป็นผู้หญิงหน่อยอ่ะคือไอเริ่มมาวาดตอนที่ทำงานประจำปีแรก
อืมอืม
แล้วก็ลองทำมาเรื่อยๆเก็บ port มาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ส่งไปแล้วพอเราเข้าไปได้เข้าไปวาดในลิฟต์เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบขัดเกลาฝีมือ มากขึ้นเพราะว่าเขามีการส่งโจทย์ มาให้เราอ่านก่อนว่าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องแบบนี้นะต้องเล่ายังไงให้มันดูแบบเข้ากับนิตยสารเขาด้วย เหมือนมันก็แบบฝึกฝีมือไปเรื่อยๆฝึกการเล่าเรื่องไปเรื่อยๆด้วย
ตอนนั้นเราก็เป็นมือปืนรับจ้างใช่ไหมไม่ได้เป็นพนักงานก็คือรับแล้วแต่เขาส่งเรื่องมา
ค่ะ ใช่ก็ รับจ้างแต่มันโชคดีตรงที่ว่าพอไอออกมาจากที่ทำงานปีหนึ่งอะค่ะพี่คือมันมีโชคดีที่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาชอบงานไอตอนนั้นไม่รู้ว่าพี่สยามรู้จักเอออไหมคะ
เสื้อยืดป่ะ
ใช่ใช่ใช่เสื้อยืด
อืมอืม
เขาทำเสื้อยืดแล้วเขาไอเคยเอางานตัวเองอะไปขายกับเขาแล้วเขาก็เลยเหมือนเสนอว่า ลองอยากเปิดร้านเสื้อดูไหม เป็นลายตัวเองอะที่เราออกแบบเองหมดเลย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจดีอะ มีโอกาสแล้วก็ทำสิ เราก็เลยตกลงกับเขาเลยแล้วเขาก็เปิดร้านที่สวนให้ร้านหนึ่ง แล้วไอก็ วาดแบบเป็น10กว่าลายเลยเอาไปขายอะค่ะ ในร้านนั้นอะ ซึ่งไอจำได้ว่าคือชื่อของร้านอะมันจะเป็นชื่อออกแนวเยอรมันนะคะพี่สยามชื่อไวชวาส ซึ่งแปลว่าขาวและดำในภาษาเยอรมัน คอนเซปต์ของร้านอะมันจะออกแนวขาวและดำเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สีที่ใช้ก็จะพาสเทลหน่อยๆอะค่ะเป็นงานสมัยก่อนที่ไอชอบวาด ผู้หญิงหน่อยตอนนั้นจำได้ว่าเปิดมา6 เดือนแล้วรู้สึกว่าน่าจะคืนกำไรได้เลยมั้งคะหมายถึงว่าคืนทุนได้เลยอะใน6 เดือนอะ ก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหดีใจมากเลยอะที่เปิดมาแล้วมีคนชอบงานเรามีคนแบบร้านเราเสาร์อาทิตย์คือคนขายดีคนเยอะเต็ม
ขายดีอืม
ขายหมดตอนนั้นก็แบบรู้สึกดีอะใจฟูมากแล้วระหว่างที่ไอ้เปิดร้านไปด้วยเนี่ยมันก็มีคนแบบ มีลูกค้าเรียกว่าลูกค้าดีกว่าคือเดินเข้ามาในร้านแล้วก็ถามว่าลายนี้ทำเองเหรอวาดเองเหรอน้องวาดเหรออะไรบางคนก็คือเอางานมาให้ไอทำหมายถึงว่ามันกลายเป็นแกลเลอรี่ของไอไปซะงั้นน่ะแล้วก็มีคนมาดูแล้วก็เอางาน
อืม อืม
offer งานให้ว่าทำนี้ไหมทำนี้ไหม แล้วไอก็เลยได้โอกาสทำงานที่เป็นภาพประกอบของตัวเองจริงๆอ่ะประกอบกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้
โอ้ ดีจังเลย
มันเหมือนมันก็เปิดโอกาสไปเรื่อยๆอะค่ะพี่จากร้านเสื้อแล้วก็แบบเริ่มขยายไปทำกับแบรนด์นู้นบ้างแบรนด์นี้บ้างทำภาพประกอบให้ที่นู่นที่นี่ทำให้แบบว่าเหมือนกระจายงานของเราอะไปสู่สังคมได้มากขึ้น
อืมอืม ก็เป็นเพราะงานไอซ์มันแตกต่างเนาะเราก็ทำแบบคนเข้ามาเพราะเขาชอบงานเราใช่ไหมมันก็ไอ้ด้วยฝีมือของงานเรานี่แหละมันก็นำพาโอกาสใหม่ๆมาไม่ว่าจะเป็นจากแบรนด์อื่นๆหรือ media อื่นๆใช่ไหมฮะอืม แล้วเออจะถามว่าช่วงทำงานปีแรกที่ทำงานประจำ magazine ออนไลน์ทำตำแหน่งอะไรอะ
ซีนไอ้ทำตำแหน่งแบบเป็น graphic designer แล้วก็ illustrator เป็น animator ด้วย
อืมทำหลายอย่าง
ใช่ <laughs> ทำอะไรอย่าง
ไอ้ที่โลโก้มันเป็นคล้ายๆภาษาจีนป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
DP อะไรป่ะชื่ออะไร
ชื่อ Display อีกซีน
เออเออ DP พี่จำได้เออ
ใช่ใช่ค่ะก็คือมันเป็น
โอเค
magazine ที่แบบเหมือนเป็นออนไลน์อะ
อืมอืมอืม
digital magazine
โหมาก่อนการเลยเนี่ยมาก่อนใครเพื่อนนานเลย
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ไอ้ทำในส่วนแบบ ถ้าหลักๆก็คือทำกับน้องรุ่นน้องคนหนึ่งเขาวาดการ์ตูน แล้วไอ้ก็เป็นคนไป ลงสีไปตัดเส้นไป animate ให้เขาด้วย เป็นการ์ตูนที่แบบขยับได้เป็นแต่ละช่อง
อืม อืม ทำอะไรถึงออกครับถึงทำไปปีหนึ่ง
เรารู้สึกว่าแอนิเมชันมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบทำเอาจริงๆ เราชอบวาดรูปมากกว่า แล้วเราก็ชอบวาดอีกแนวหนึ่งอะค่ะ ที่ไม่ใช่
ก็ไม่เหมาะกับ magazine ถึงบริษัทอืม
ใช่มันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ครับ
คือเราแค่รู้สึกว่าถ้าเรายังทำตรงนี้อยู่ เราก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำจริง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีทางเลือกที่ดีกว่าเลยใช่ไหมก็คือออกมาแล้วก็คือแบบ
ๆยังไม่มีเลยค่ะพี่ค่อนข้างจะแบบออกจาก
ไปตายเอาดาบหน้า
safe zone พอสมควรค่ะพี่สยาม
อืมก็กล้าหาญเนาะ
<laughs> เหมือนแบบตอนนั้นอะไม่รู้หรอกคือว่าแบบอนาคตมันจะมีอะไรอะแต่รู้ว่าเอาวะคืออายุเรายังน้อยอยู่อะเราไปลองในสิ่งที่เราอยากลองดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ถ้าให้อยู่นานกว่านี้มันเราจะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มั่นใจแต่ก็ออก
ใช่
แต่ว่าก็คือที่เล่าก็คือพอออกมาเราก็ล่อน port ไปตามที่ต่างๆแล้วก็ได้โอกาสจาก
ใช่
ลิฟต์
ใช่ลิฟต์ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วมีที่อื่นด้วยไหมฮะ
ก็มีดิฉันด้วย
ที่ได้มีโอกาส อืม
ภายหลังมีดิฉันด้วย แล้วอย่างที่บอกค่ะพี่สยามมันโชคดีที่ไอออกมาแล้วมีคน offer ข้อเสนอที่ดีให้โดยการเปิดร้านให้
อืม
เออไอถึงได้ อยู่รอดได้
แล้วทำร้านอยู่นานไหมครับ
<laughs> ก็ประมาณ2-3 ปีค่ะพี่ พอ 2-3 ปีมันก็เออปิดลง
อืม
ก็ไม่ได้ทำต่อแล้วก็มีขายออนไลน์บ้างนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมก็คือแบบไม่ได้ทำต่อ
ช่วงนั้นก็คงเขียนรูปเยอะมากๆอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันขายดีไอ้พวกร้านเสื้อผ้ามันต้องเปลี่ยนลายบ่อยๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเหนื่อยมากแล้วอีกอย่างหนึ่งประจวบเหมาะว่าช่วงสองปีที่สองปีที่สามคือไอเริ่มมีงาน ฟรีแลนซ์เยอะขึ้น จากแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก ถ้าสมมติเราไม่ได้ทำร้านเสื้อเรา ลองทำฟรีแลนซ์ดูไปก่อนก็ได้